เพิร์ดถือปะเพิร์ดถือคาถาปะ ฝั่งนู้นอ่ะเพิร์ดอยู่สีอะไร ถือคาถา ใช่เพิร์ดถือคาถา หรือว่าดังวะ หรือว่าดังวะ ว่าใคร
เอาละครับและตอนนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับสี่คทากรของเรานะครับ เต้ เอิญดังและเจเบ้
ใช่เหรอดังปะ ดัง เรา
มืออาชีพกันมากๆทุกท่านเลยนะคะทั้งหล่อและสวยสุดๆกันไปเลยค่ะ
กรีดเสียเที่ยวเลย หน้าเหมือนกัน
มาเลยค่ะมาเล
เอาแล้ว
ย
โอ้โห โอ้โหสำเร็จ
สุดยอด นำขบวนคทากรมาโดยเตตะวันค่ะ ดังค่ะ เจมี่และเอิร์ธค่ะ
ตามมาด้วยขบวนธงนะครับประกอบไปด้วยฟอร์ดจูเนียร์เค เบรกเอกพีเปเปอร์อินดี้กอล์ฟเวลเลสปานัชชา ไมเม่ และรวมไปถึงนะครับผู้โชคดีทั้ง 12 คนนะครับผมประกบ ขบวนธงมาด้วยกัน
คึกคักมากๆค่ะทุกคนค่ะตื่นเต้นกันสุดๆเลยนะคะสำหรับ Shadow Eagle ของเราในวันนี้ค่ะ
นะฮะ นี่คือ ขบวนธงของเรานะครับนักแสดงและศิลปินนะครับตามมาด้วยอันนี้คืออะไรฮะ
และยังมี dance team ของเรานะคะนำขบวนมาด้วย พี่พลอยบอนนี่ประมุขอันอังเปาแมทธิวและออฟตันค่ะ ด้านหลังมาแล้วค่ะขบวนนักกีฬาของเราค่ะ
นี่นะครับมาเป็นเซตๆเลยนะครับนักกีฬาบาสเกตบอล นักกีฬาฟุตบอล
และนักกีฬาแบดมินตัน
และที่เราเห็นอยู่ท้ายขบวนนะครับแต่งตัวอลังการงานสร้างนะครับ โอ้โห น้ำตาพิมารูนะฮะนันทพันธ์นะครับและขึ้นมา
เป็นขบวน iconic ของเราค่ะ นั่นก็คือวินตูและพรีมค่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆครับ Shadow Eagle นะครับ
คึกคักตื่นเต้นมากๆค่ะนะในวันนี้นะคะเติมพลังให้กับทีม Shadow Eagle กันสุดๆเลยค่ะ ทั้งขบวน PARADE ของเรานะคะทีมนักกีฬาต่างๆนะคะทีมแดนเซอร์นะคะและเหล่าบรรดา iconic ของเรานะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนะคะว่าศักยภาพของ Shadow Eagle ของเรานั้นมากมายขนาดไหนค่ะ
ที่ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือ iconic ของทีม Shadow Eagle นะครับพี่วินนะครับ น้องตูและก็น้องพรีมนะครับผมนี่โอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะและนี่คือ Shadow Eagle
ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ มีพี่จูนะครับพี่อ่านนะครับใครอีกอังเปาเหรอนี่เป็นแดนโชว์ของเรานะครับ
เราเห็นลูกแล้วอ่ะ
มาค่ะเสียงเชียร์มา